ร้านแสงทองอิเล็คทริกไบค์สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับโปรโมชั่นเดือน กันยายน 2563 ครับ มีรถโปรโมชั่นหลากหลายรุ่นครับผม โดยเฉพาะ2ล้อ3ล้อสกูตเตอร์ไฟฟ้าครับ เรามาเริ่มจากสกูตเตอร์แปลงเหมือนกันครับ มีขาปั่น รุ่น SEB 03 ดัดแปลงครับ ปกติ 17,900 ลดเหลือ 15,900 ครับ ส่วน2ล้อก็มีนะครับ รถพับได้ ราคา 12,900 ครับ ส่วนด้านในครับ เรามาดูด้านในกันต่อ มีรถ ตัวสีเทาครับ SCB TI Mini 09 ครับ ปกติ 37,900 ลดเหลือ 29,900 สีน้ำเงินครับ SCB TI 01S ปกติราคา 35,000 บาท แถมสกูตเตอร์ฟรี1คันครับ สกูตเตอร์เล็กครับ สีแดง สีลายพราง แล้วมาด้านขวามือครับ จัดโปรเสริมครับ SCB TI Mini 03 ครับ ปกติ 42,500 ลดเหลือ 33,000 บาทครับ เฉพาะเดือนกันยายน 63 นี้เท่านั้นนะครับ มีสีเขียวเหลือง แดงน้ำเงิน สี่ล้อเราก็มีครับ ปกติ 55,000 จัดโปรเหลือ 45,000 ครับ สีขาว ส่วนมุมนี้ครับ รถประกอบเสร็จใหม่ๆครับ SCB TI Mini 04 ครับ ปกติ 37,500 ลดเหลือ 29,900 ครับ โปรโมชั่นประจำเดือนกันยายน 63 และ 2 ล้อของทางร้าน SCB 730D ครับ 25,000 บาท แถมแบตเตอรี่ฟรี 1 ชุด หากไม่รับแบตเตอรี่มีส่วนลดพิเศษให้ครับ ร้านเราจะอยู่จังหวัดขอนแก่นครับ หน้าร้านจะอยู่ถนนอำมาตย์ ส่วนหลังร้านจะติดปรับอากาศเก่าขอนแก่นครับ หรือ search ได้เลยครับ ร้านแสงทองอิเล็กทริกไบค์ขอนแก่น หรือติดต่อเบอร์ 043-332-976 094-146-9954 หรือ add ไลน์ครับ @sebbike ครับ SEBBIKE ครับ มีของแถม 6-7 รายการครับ มีโปรโมชั่นให้ท่านเลือก และที่สำคัญมีอะไหล่และมีช่าง service ให้ถึงบ้านครับ หากลูกค้าที่ไม่ได้อยู่กับคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยาย ท่านเลือกใช้บริการกับทางร้านไม่มีผิดหวังครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ